คุณวันจันทร์ครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับเสมือนหนึ่งว่านะครับไพ่มาเตือนคุณนะครับว่าชีวิตเป็นของเรานะครับใช้สถานครับจะทุกข์จะสุขจะผิดหวังจะสมหวังนะครับทำด้วยตัวเองนะครับแก้ไขล้มลุกคลุกคลานอะไรก็แล้วแต่ช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุดเลยนะครับอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นนะครับเพราะการหวังพึ่งคนอื่นเนี่ยนะครับถ้ามันเขาสามารถจะให้เราพึ่งได้ทั้งชีวิตเนี่ยก็โอเคนะครับแต่วันดีคืนดีนะครับเขาเปลี่ยนไปนะครับเขาไม่อยากจะให้เราพึ่งเขาไม่อยากจะวุ่นวายอะไรกับเราเนี่ยวันนั้นเนี่ยเราจะเคว้งคว้างเลยนะครับเสมือนหน้าไพ่ของคุณในเดือนนี้นะครับคุณวันจันทร์นะครับไปหวังพึ่งนะครับเอาชีวิตครอบครัวเรื่องเงินเงินทองทองไปฝากความหวังไว้กับคนรักนะครับถึงเวลานะครับเขาเบื่อเขาก็สลัดเราทิ้งหรือเขาเบื่อนะครับเขาก็ไปหาคนใหม่ถึงตอนนั้นเนี่ยนะครับโอ้โหกว่าเราจะเริ่มต้นได้ตั้งตัวได้กลับมาหาเงินหาทองด้วยตัวเองเนี่ยลำบากเลยนะครับ